Ladies and gentlemen, I would like to introduce myself. My name is สิปางช่วยคุ้ม My student call me Teacher Book. Now I'm teaching English at Ban Song School. When I was young, I want to be a teacher. I love teaching. กราบเรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวสิปางช่วยคุ้ม ตำแหน่งครูระดับชำนาญการ ปัจจุบันสอนอยู่โรงเรียนบ้านส้อง อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 3 วันนี้จะมานำเสนอผลงาน รางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอน ระดับชาติ ประเภทบุคคลยอดเยี่ยม Active Teacher กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ขอนำเสนอผลงานดังต่อไปนี้ค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนบ้านส้องที่ดิฉันสอนอยู่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ทำให้นักเรียนขาดความพร้อมในการเรียนรู้ ดิฉันจึงได้พยายามจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบเชิงรุก นั่นคือการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้แสดงบทบาทของตนเองในห้องเรียนอย่างชัดเจน ให้นักเรียนเป็นผู้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ด้วยตนเอง อย่างเช่น กิจกรรมบทบาทสมมุติ หรือกิจกรรมแนะนำตนเอง โดยมีครูเป็นผู้คอยอำนวยความสะดวก ดูแลกำกับให้เป็นไปตามทิศทาง เป้าหมายหรือจุดประสงค์ที่วางไว้ ดิฉันจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับธรรมชาติของผู้เรียน สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยเน้นบทเรียนที่ใกล้ตัวนักเรียน โดยใช้เทคนิคการสอนทักษะการพูดตามแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร และออกแบบกิจกรรมเป็นแบบ Active Learning ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความหมาย รวมไปถึงเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ขั้นแรกคือขั้น Warm Up เป็นขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดความกระตือรือร้น อยากเรียนในบทเรียนใหม่ โดยอาจจะจัดให้มีเกมดึงดูดความสนใจของผู้เรียน เมื่อครูผู้สอนเห็นว่านักเรียนมีความพร้อม เกิดความสนุกและสนใจอยากเรียนแล้ว ก็นำเข้าบทเรียนได้ค่ะ ดิฉันจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการสอนแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผลตามที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้ ตลอดจนทำการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ โดยดูจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นหลัก การจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ในปัจจุบันมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติ และสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมๆกัน กล่าวคือ ผู้เรียนจะไม่เป็นเพียงผู้รับ แต่การเรียนการสอนแบบ Active Learning จะช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ และลงมือปฏิบัติ แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง วิธีการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Learner Centered Approach พบว่ากระบวนการเรียนรู้จากการทำโครงงานเป็นอีกวิธีการหนึ่ง ที่สามารถส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษของผู้เรียน โดยให้นักเรียนทำโครงงานบันไดงู และนำเนื้อหาที่เป็นเรื่องใกล้ตัวมาใส่ อาจเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวัน หรือนำเสนอในรูปแบบของการใช้เทนส์ต่างๆ จะทำให้เรื่องที่น่าเบื่อ กลายมาเป็นสื่อการเรียนที่กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ซึ่งมีงานวิจัยได้บอกไว้ว่า การใช้สื่อภาพจริง จะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้เรียนได้ดี ตัวอย่าง กิจกรรมตามแนวทางการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร กิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม การเรียนรู้แบบแผนผังความคิด ซึ่งประกอบไปด้วยความคิดหรือข้อมูลสำคัญทำให้โครงสร้างของความรู้หรือเนื้อหาของสาระนั้นๆ กิจกรรมป้ายไฟเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นเรื่องใกล้ตัวทำให้นักเรียนได้ทราบถึงสัญลักษณ์ รูปร่างต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง กิจกรรมสมุดเล่มเล็ก กริยาสามช่อง เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการจดจำกริยาสามช่อง สับสนหรือไม่สามารถจะจำได้ พอนักเรียนได้ทำโครงงานนี้ทำให้นักเรียนสามารถจดจำคำกริยาสามช่องได้เพิ่มมากขึ้น กิจกรรมบทบาทสมมุติ ช่วยให้นักเรียนมีความกล้าในการใช้ภาษาในสถานการณ์ต่างๆได้ กิจกรรม Little Guide เป็นกิจกรรมแนะนำสถานที่ต่างๆ
Welcome to Ban Song School. I
ช่วยให้นักเรียน
I to my school.
มีความมั่นใจในการใช้ภาษาเพิ่มขึ้น
Is
กิจกรรมแนะนำตนเองเป็นภาษาอังกฤษ
มัธยม My nickname is
ช่วยให้นักเรียนรู้จักตนเอง และสามารถแนะนำตนเองเป็นภาษา
am 15 years old.
อังกฤษได้
I am studying.
นอกจากนี้ ยังมีเพจ Teacher Pu Speak English ไว้เป็นอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อให้เป็นประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ผลงาน เช่น งานวิจัยในชั้นเรียน หรือการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษ สิ่งที่ได้จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับสังคม และชุมชนได้ดีอีกกิจกรรมหนึ่ง นั่นก็คือกิจกรรมรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดในโรงเรียน โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการต่อต้านการใช้สารเสพติด โดยให้นักเรียนได้รู้จักโทษภัยจากยาเสพติด ทำให้นักเรียนได้ทำโปสเตอร์รณรงค์กิจกรรมด้วยตนเอง แล้วก็สามารถที่จะนำไปติดไว้ตามสถานที่ต่างๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการนำเสนอ ขอบคุณท่านคณะกรรมการมากค่ะ